นี่ของมาส่งค่ะบอส
มีของมาส่งเหรอคะเอาเดี๋ยวนี้ทำงานเคอรี่แล้วเหรอไปรษณีย์หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ลูกน้องมาแล้วค่ะงานเร็วแว้นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ แกไปธนาคารนี่แกเอามอเตอร์ไซค์ไปเหรอ
จ้าบอส
แล้วเป็นถุงอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ตรงไป
<laughs> ทุกคนดูดิฉันลูกน้องดิฉันไว้ใจได้ไหมดู ดิฉันให้ไปกดเงินนะ แล้วกดมาเท่าไหร่ดู ดิฉันไม่ได้ไปเองนะให้ลูกน้องไป แว้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
ใช่ค่ะ
แกเหมือนไปเซเว่นหน้าปากซอยอ่ะเนาะ
เอาของมาส่งค่ะ
เอาของมาส่งเป็นอะไรคะ
นี่ค่ะ
คุณพี่จันนภาค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชอบให้เห่า อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จะดีใจดีไหมไม่น่าดีใจหรอก
ค่ะ
อุ้ย
ค่ะสมุด
ทำไมเยอะจัง
สมุดนะคะ
อ๋อนี่เหรอ
จบนะคะจบภารกิจวันนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวไปทอดปลาได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถอนมาให้
อะไรไม่อะไรพนักงานถามว่ามาทำไมคะมาถอนเงินค่ะพอกดดูบัญชีเป็นล้านเลยเหรอ
เอาไหนดูหน้าดิดูหน้าคนมาถอนนี่
เป็นล้านเลยเหรอทำไมหน้าแบบนี้ไม่สามารถมีเงินเป็นล้านเหรอคะ
เขาคงคิดว่ามีอยู่ในบัญชีสัก20,000ก็หรูแล้ว
ไปแล้วค่ะบอส
โอเคขอบคุณค่ะ โอ้ยขอถือขอจับให้มันเป็นขวัญมือก่อนเถอะทุกคน ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้อวดไม่ได้โอ้อะไรนะคะเงินเขาทั้งนั้นเนี่ยที่บอกไงค่ากำแพง 900,000 กว่าบาท <laughs> แล้วยังไม่หมดด้วยนะมีต่ออีก เดี๋ยวโทรเรียกพี่น้ำมาเอาตังค์ก่อน โอ้ได้เห็นเงินไม่ถึง10 นาที ลาก่อนนะคะ อ่ะ ยิ่งจ่ายยิ่งมียิ่งให้ยิ่งได้สาธุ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 จบ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวโทรหาเจ๊น้ำแบบที่บอกเข้าให้เข้ามาเอาตังค์ บอกจะเอาตังค์เปล่า ถามเจ๊น้ำที่ว่าจะเอาตังค์ไหมถ้าเอารีบเข้ามา ถ่ายไว้ก่อน ถึงไม่ได้ใช้ถ่ายไว้ก็ยังดี ประทักเคยเห็นเงินล้านไหม
เนี่ยค่ะเห็นเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เงินเราค่ะ เงินช่างเขา เงินช่างเขาเงินเรา
เงินเราแต่เราจ้างเขาเพื่อ
<laughs> เคยเห็นเงินล้านไหม <laughs> ขอกอดก่อนได้ไหมขอกอดก่อนสัก5 นาที
มันแบกไปตรง4 ล้านนี่ไหม
อ๋อวันนั้นพ่อเขาบอกวันนั้นเขาแบกไป4 ล้านเยอะกว่านี้ โทรหาเจนาเลยบอกมาตัง เฮงๆรวยๆทุกคน ขอให้เราได้กลับคืนมา100 เท่า1,000 เท่านะคะ นะ พนักงานดิฉันไปถอนตังขับมอเตอร์ไซค์ไป
แต่ลืมใส่กระปุกร้านนี่นะ
พนักงานดิฉัน ให้มันไปเบิกตังค์มันขับมอเตอร์ไซค์ไป ไม่เอาแล้วค่ะ
แต่ก็ลืม
รอทุกคนเนาะ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการลงทุนให้กับตัวเองนะคะ เราจะไม่มีอะไรก็ได้แต่เราต้องมีบ้านอยู่
บ้านไป
มีบ้านอยู่นะคะมีที่ดินทำกิน นะมีบ้านไว้อยู่ไว้ซุกหัวนอน
ไปเลย
นะคะมีที่ทำงาน
บ้านเลย
นะความมั่นคงของชีวิต นะซื้ออย่างอื่นซื้อได้
โอ้ยมาลูก
ซื้ออะไรหลายอย่างมีแต่หมดมูลค่านะคะ
หนึ่งสองสาม
พูดตรงๆรู้ตัวนะไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวซื้อรถซื้อลาซื้อของแบรนด์เนม
เฮ้ย
นะ ซื้อของแบรนด์เนม เก็บไว้มีแต่ราคาลงราคาลงทุกวันขาดทุน ยิ่งอยู่นานยิ่งขาดทุนนะ แต่ที่ดินซื้อไว้นับวันยิ่งมีมูลค่า นะ ทำบ้านครั้งเดียวอยู่ไปจนตลอดชีวิต มีบ้านมีที่ดินทำกิน พอแล้วค่ะชีวิตนี่การลงทุนคุ้มค่าไม่เสียดายเงินไม่ตายหาใหม่ได้ค่ะถ้าเรามีความขยัน ดิฉันโพสต์เมื่อวานไง ดิฉันโพสต์เมื่อวานไงทุกคนไม่เห็นเลยดิฉันโพสต์เมื่อวาน ไม่อายทำกิน ไม่อายทำกินไม่สิ้นช่องทางทำเงิน ตราบใดถ้าเราไม่อายทำกินเราไม่มีทางสิ้นช่องทางทำเงินค่ะ นะ สุทธาตาวินทเตทนัง คนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ดิฉันเชื่อแบบนี้ คนมีความขยันย่อมหาทรัพย์ได้ค่ะคนขี้เกียจติดสบายคนขี้เกียจติดสบายหาเงินไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้คอนเทนต์นะเห็นปะคอนเทนต์เด็กวัยรุ่นน่ะนี่เขาไปถามเด็กกัน ได้เงินไปโรงเรียนวันเท่าไหร่แม่ให้ไปเท่าไหร่บางคนหนึ่งแม่ให้ไปอาทิตย์ละ 5,000อวดกัน อาทิตย์ละ 5,000 อาทิตย์ละ 10,000 โลกสบายตั้งแต่เด็ก เด็กไม่มีภูมิคุ้มกันไม่เคยรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจนะดีใจนะที่ว่าเกิดมาจนเนี่ย ดีใจนะที่ตัวเองเกิดมาจนเพราะว่ามันมีโอกาสให้เราได้แบบได้สู้ ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เลยได้ใช้สติปัญญาความสามารถ ได้ดิ้นรนได้เรียนรู้รสชาติการใช้ชีวิตได้ประสบการณ์ นะถ้าเกิดมารวยป่านนี้คงเป็นง่อยและไม่รู้จักคุณค่าเงิน ป่านนี้คงกลายเป็นเด็กที่ไม่รู้จักคุณค่าเงิน เสพสุขไปวันๆติดสบาย หนักไม่เอาเบาไม่สู้นะจริง ต้องขอบคุณพ่อแม่นะที่สอนให้เราลำบากเกิดเป็นคนจนนะ ไม่มีอะไรให้นั่นแหละ ไม่มีอะไรให้นั่นแหละ คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ <laughs> จริง ขอกอดก่อนไม่ใช่อะไรนะกอดก่อนเพราะเดี๋ยวช่างก็จะมาเอาตังค์แล้ว <laughs> กอดให้มันหายเหนื่อยก่อน <laughs> ว่าที่ทำงานขายปลามาเนี่ย ขายปลามากี่เดือนเนี่ย 2-3 เดือนเนี่ย เนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่งคุ้มปะล่ะทุกคนปลาอินทรีเงินล้าน ปลาอินทรีเงินล้านของจริงเดี๋ยวคนดูถูกไง เนี่ยขายปลาเค็มเป็นแม่ค้าขายปลาเค็ม ทนายคนหนึ่งมันด่ามันว่าดิฉันไม่ได้ด่าหรอกมันแตะ จบปริญญา 9ศึกมาขายปลาเค็ม มึงว่าความมึงได้เงินเท่ากูปะล่ะ <laughs> กูขายปลาทุกวันกูได้เงินนะ กูได้เงินนะกูบอกให้ ดีไม่ดีอ่ะมึงก็ได้เงินจากกูด้วยซ้ำนะถ้ากูจ้างมึงว่าความเนี่ย ทนายบางคนแบบ จบปริญญา 9ศึกมาขายปลาเค็มทำไม ขายปลาเค็มแล้วทำไมก็นี่ไงมีตังค์ขายปลาเค็มแล้วก็มีเงินไงทำไมอ่ะ นะการงานสุจริตสัมมาอาชีวะอีกต่างหาก นะยุคนี้ไม่ไปหลอกลวงใครไม่ไปปล้นไปจี้ ไปคดไปโกงใครภูมิใจกล้าอวดด้วยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความภูมิใจไม่กลัวเลยจะตรวจสอบก็ได้เสียภาษีตลอด <laughs> มีสำนักบัญชีทำบัญชีให้ ไม่เคยบ่ายเบี่ยงเสียภาษีเป็นล้าน ไม่เคยบ่ายเบี่ยงค่ะ ถึงเวลาก็เสีย กล้าอวดเพราะมันเป็นเงินสะอาด เงินไม่ใช่แบงค์เทานะคะเนี่ยเงินไม่ใช่แบงค์เทานะ เป็นแบงค์ขาวนะมันเป็นเงินสะอาดมาก เงินที่มาจากสัมมาอาชีวะเห็นไหมทุกคน พูดเยอะไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยให้แง่คิดไงไหนๆก็แบบถือละ นะคะ <laughs> ลงไลฟ์ก่อนดีกว่าลงไลฟ์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรีบเอาเงินไปให้เขาก่อนนะ ก้อนเนี้ยไม่อยู่แล้วเดี๋ยวไปละ หายวับไปกับตาเดี๋ยวหาใหม่เนี่ย2 เดือนหาได้ค่ะเงินก้อนเนี้ยขอเวลาแค่2 เดือน ถ้าทำทุเรียนนะเดือนเดียว ขอเดือนเดียวเลยแต่ว่าต้องไลฟ์ทั้งคืนทั้งวันนะ <laughs> นี่ไงนี่แหละจะไปจ่ายเขาเนี่ยไม่ใช่เงินตัวเองนะ แล้วเดี๋ยววันที่ อันนี้ก้อนหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยววันที่30เดี๋ยววันที่30อีกประมาณเท่านี้ 1.4 ล้าน ต้องจ่ายอีกก้อนหนึ่ง สรุป ภูมิใจค่ะภูมิใจ เงินสะอาดภูมิใจ เงินที่ได้มาด้วยสัมมาอาชีวะภูมิใจ นะคะภูมิใจรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ไม่เคยศรัทธาอะไรค่ะศรัทธาตัวเองศรัทธาสติปัญญา ศรัทธาความ สามารถนะคะ เรี่ยวแรง ในตัวเองแรงกายแรงใจในตัวเองค่ะ นะคะ <laughs> ทำงานสุจริตจบ นะคะ เลยครับมาเอาตังค์ก่อน ทุก <laughs> คนลงไลฟ์ก่อนนะลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันอีกรอบนึงไปจ่ายตังค์ก่อนเอาตังค์ไป